นะคะ การดัดวอลลุ่มนะคะลอนจะสวยไม่สวยอยู่ที่การตัดผมของช่างนะคะลอนจะเด้งไม่เด้งอยู่ที่การลงน้ำยาเช็คความยืดหยุ่นนะคะ ถ้าใครอยากดัดทรงฮิปปี้นะคะ มาตาลาดา mermaid พศจีนนะคะ ที่ได้อยากได้ลอนชิดหนังศีรษะแนะนำสูตรแอคต้าเลยนะคะ การม้วนลอนก็ง่ายค่ะ หวีให้เรียบดึงให้ตึงม้วนให้ขึ้นเงานะคะ เคสนี้จะม้วนแบบ twist เพราะลูกค้าอยากได้ลอนที่ชิดหนังศีรษะมีความ เด้งตั้งแต่โคนจรดปลายเลยนะคะคนไหนสนใจผลิตภัณฑ์นะคะ
เพื่อนช่างคน
สามารถนะคะ สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้ที่กิ๊กเลยนะคะ หลังซื้อผลิตภัณฑ์ก็สามารถนะคะ สอบถามได้ตลอดนะคะ มีเทคนิคมีวิธีการทำให้ไม่เข้าใจสอบถามได้เลยนะคะ หรืออยากมาเรียนกิ๊กเปิดคลาส วี ไอ พี นะคะ สอนดัดวอลลุ่มตัวต่อตัวผู้เรียนเป็นผู้ลงมือทำเองทุกขั้นตอนนะคะ มาเรียนได้ที่จังหวัดชัยภูมิ ถ้าใครไม่สะดวกมาเรียนที่จังหวัดชัยภูมิ กิ๊กยินดีไปสอนให้ถึงที่ร้านเลยค่ะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ ยินดีไปสอนให้ถึงที่ร้านเลยนะคะส่วนลูกค้าท่านไหนอยากมาใช้บริการที่ร้านนะคะ
ส่วน
ร้านกิ๊กตั้งอยู่ที่บ้านวังวัดตำบลกุดน้ำใสอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะ ทุกคนอยู่ไกลนิดนึงนะคะ ทุกคนใครนะคะ เดินทางมาที่ชัยภูมิก็ยินดีต้อนรับ เคสนี้ใช้ไฟนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ห้า นาที เดินไฟ สาม รอบนะคะ เคสนี้ก็อยากให้ได้ลอนที่นุ่มและเงานะคะ ก็เดินเดินไฟจนแห้งเลยนะคะม้วนลอนชิดหนังศีรษะแบบนี้นะคะ
การ
มีความร้อนแน่นอนค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ ใช้ไดร์ลมเย็นเป่าช่วยลูกค้านะคะ เมื่อเดินไฟจนลอนแห้งสนิทแล้วก็จะได้ลอนเด้งๆแบบนี้ค่ะ หลังถอดแกนออกนะคะ จะได้ลอนแบบนี้ลูกค้าอย่าเพิ่งตกใจนะคะ เดี๋ยวลงน้ำยาโกกลอนคายหายไปหมดเลยค่ะทุกคน เมื่อเรานะคะ พักแกนให้เย็นสนิทแล้วเราก็ลงน้ำยาโกก เคสนี้กิ๊กใช้โกกน้ำนะคะ ฉีดไปให้ทั่วเลยค่ะ ทิ้งเวลาไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เมื่อลงน้ำยาโกกครบเวลานะคะ ก็จะนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูเคราตินของสามบวก บำรุงด้วยสปาเคราตินของสามบวกนะคะ จากนั้นนะคะก็ล้างผมให้สะอาดแล้วทำการเป่าให้แห้งได้เลยค่ะ ก่อนเป่านะคะ เราจะใส่นะคะ ตัวบำรุงนะคะ สเปรย์ทรีทเมนต์นะคะสำหรับผมเสีย สเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนของ เอ็น ดับเบิลยู นะคะ แล้วก็ argan oil จับร้อนของ เอ็น ดับเบิลยู นะคะ
เทคนิค
การเป่านะคะ ให้ลูกค้านอนที่เก้าอี้แบบนี้เลยค่ะ เราใช้วิธีการส่องลอนนะคะ ส่องลอนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าผมจะแห้งสนิทเลยค่ะ ถ้าลูกค้าไม่มีที่ส่องลอนนะคะ สามารถนะคะ ปล่อยให้ผมแห้งเองได้เลยค่ะ ใส่ตัวบำรุงแล้วปล่อยให้ผมแห้งเองโดยธรรมชาติได้เลยนะคะ อันนี้ก็แห้งแล้วนะคะ ทุกคนก็จะได้ลอนประมาณนี้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีเทคนิคดีๆจะมาแนะนำเพื่อนๆอีกค่ะ สวยน่ารักมากเลยค่ะ ขอบคุณลูกค้าประจำมากเลยนะคะ